เจ้าขนเมือหยังล่ะ ฮะ ฮะ ว้าย มันสิบ่เฮือนบ่ บ่ มันสิบ่เฮือนบ่ อนามัยคักละเอียดดีเนาะ เก็บไปกระโปงกระป๋องน่ะ แม่ใหญ่อนามัยบักตึงเรียบร้อย เก่งงามว่าแม่นหยังเลย ฮะ เออ แผนกอนามัย <laughs>
โอ้ กล่องไอ้เกียงเกียงวะ เอาไป
ไผละมาหาอีกล่ะ ฮะ
อย่างนี้ผมเขินไปรอทางไหนอีก ไปต้องลงนะ